ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูลูกกบนะครับ เพิ่งไปรับมาเมื่อวานนะครับ ตัวละ2 บาทนะครับ มาเมื่อวาน 4,000 ตัวครับ ก็จะอนุบาลไว้2 บ่อด้วยกันนะครับ นี่ครับบ่อนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับนี่ตัวละบาท50อันนี้ตัวละ2 บาทครับเบ็ดเสร็จเมื่อวานก็ กบ2 บ่อนี่นะฮะ บ่อเล็ก บ่อนี้ตัว2 บาทนะครับนี่ให้ดูตัว2 บาทครับยังไม่ใหญ่นะครับ นี่อันนี้พร้อมขายครับกบ อายุ 3-4 เดือนครับ ก็จะมีไปส่งแม่ค้านะครับ นี่ฮะ ตัวโต ส่งแม่ค้าโล70 บาทครับจับวันหนึ่งก็ประมาณ30 โลครับ อยู่อีกได้น่าจะประมาณสักในบ่อนี้น่าประมาณ60 โลได้ครับ60 โล70 โลน่าจะได้ครับ พอเราจำหน่ายบ่อนี้หมดเราระบายบ่อนี้หมดเราก็ จะขยายพวกนี้ครับเอาพวกนี้มาใส่บ่อตัวเล็กเนี่ยครับมาใส่บ่อนี้ฮะ พอถ้ามันอยู่แน่นเกินไป ครับ ถ้าแน่นเกินไปครับเนี่ยจะกัดกันนะ มันจะกัดกันแล้วก็ตายครับแต่วันนี้แน่นแน่นครับแน่นรอระบายกบใหญ่ก่อนครับ เนี่ยตัวละ2 บาท ก็ประมาณ3 เดือนครึ่งครับ จะโตเท่าตัวนี้ประมาณนี้ครับเราก็จะได้ขายกันครับ โอเคครับผมสวัสดีครับขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ครับ